สวัสดีครับ ผม Rajamahamune เรื่องลี้ลับ EP 6 พระพุทธบาทเวินปา ยังจะคงอยู่ที่การเสด็จเลียบโลกของพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จมายังจังหวัดหนองคายที่โพนจิกเวียงงัว และพระธาตุบางพวนแล้ว ก็ได้มาฉันเพลอย่างเวินหลอดหรือเวินเพนหรือบ้านโพนแพงในปัจจุบัน ประทับรอยพระพุทธบาทให้กับสุขหัตถีนาคที่พระบาทโพนฉัน สปป.ลาว ซึ่งตรงข้ามกับบ้านโพนแพง หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้เสด็จมาถึงบริเวณนี้ พญาปาตัวหนึ่งเห็นพระรัศมีของพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยบริวารก็เลยเสด็จลอยตาม พระพุทธองค์ทรงเห็นก็จึงทรงแย้มพระโอษฐ์ พระอานนท์จึงทูลถามพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้พระอานนท์ฟังว่า ในครั้งที่พญาปาตัวนี้เป็นมนุษย์ ได้บวชในศาสนาของพระพุทธเจ้า นามว่าพระกัสสปะพุทธเจ้า ขณะได้มาถึงแม่น้ำตรงนี้ ได้เด็ดใบไม้กองน้ำฉัน แล้วไม่ได้แสดงอาบัติ เมื่อจะจุติหรือตายไปเกิดยังภพภูมิใหม่ก็ได้กินแหนงแคงใจ จึงได้มาเกิดเป็นพญาปาในปัจจุบันนี้ และจะมีอายุยืนยาวจนถึงพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งเมื่อพญาปาได้ยินพุทธพยากรณ์ที่พระพุทธองค์ทรงเล่าให้กับพระอานนท์ฟัง ก็เกิดความปิติ มีความปลาบปลื้มมากก็เลยจึงทูลขอรอยพระพุทธบาทกับพระพุทธองค์ ให้ประทับรอยพระพุทธบาทอย่างโง่นหินนะโง่นหินตรงนี้แหละครับนี่ครับรอยคือรอยพระพุทธบาทนะฮะที่พระพุทธองค์ประทานแก่พญาปา ซึ่งพญาปาตนนี้ก็จะมีอายุยืนยาวยืนนานจนถึงพระพุทธเจ้าองค์ที่5นะครับก็คือพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้านะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พระพุทธองค์พุทธพยากรณ์ไว้นะครับคำว่าพระพุทธองค์พุทธพยากรณ์นั้นก็เที่ยงแท้แน่นอน ทุกท่านคงจะเคยได้ผ่านอำเภอท่าอุเทนจะไปยังจังหวัดนครพนมนะครับ ก่อนจะถึงจังหวัดนครพนม ก่อนจะถึงสะพานมิตรภาพแห่งที่3นครพนม คำม่วน หรือเมืองท่าแขกนะฮะ ก็จะได้เจอบ้านพระบาทเวินปานะ ก็เราขับรถเข้าไปประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ ก็จะมีวัดวัดหนึ่งชื่อว่าวัดพระบาทเวินป่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องใช้คำว่าพระพุทธบาทนะครับ เพราะว่าเป็นรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธองค์ ซึ่งท่านมาประทับรอยให้แก่พญาปาณที่ตรงนี้แหละครับ ตรงโขดหินตรงนี้ ทุกวันนี้ก็เขาทำแท่นนะฮะ ทำแท่นคอนกรีต เพื่อเป็นที่สักการะบูชาข้างหน้า แล้วก็มีแพนะฮะ มีทางเดินซึ่งเป็นแพ สามารถเดินเข้าไปได้ แต่ว่าถ้าหน้าน้ำหลากก็ไม่สามารถมองเห็นรอยพระพุทธบาทได้นะครับ ช่วงนี้ถ้าท่านอยากไปสักการะบูชา ก็เชิญได้นะครับ ที่พระพุทธบาทเวินปา ห่างจากสะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 ก็ประมาณสักไม่ถึง 10 กิโลนะครับ ทางออกไปทางอำเภอท่าอุเทนนะครับ ถ้าเรามาจากทางท่าอุเทนก็จะก่อนถึงสะพานแห่งที่ 3 นะฮะ ก่อนจะถึงนะฮะเนี่ยถ้าเรามองจากตรงนี้ก็ยังสามารถมองเห็นภูเขาฝั่งทางโน้นนะฮะฝั่งหินบูนนะฮะเป็นภูเขาทางหินบูนแขวงคำม่วนสปป.ลาวนะครับ แล้วก็จากจุดนี้เราก็สามารถมองเห็นสะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 นะครับ คือนครพนมท่าแขกนะฮะ เมืองท่าแขกนะ ก็สามารถมองเห็นได้นะ นี่ครับสะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 นะครับ นครพนมคำม่วนหรือว่าเมืองท่าแขกนะอันนี้ก็เป็นทางลงมายังรอยพระพุทธบาทเวินปานะครับ เป็นทางเดินทรายช่วงนี้ก็เป็นทรายแล้วก็นี่จะเป็นโป๊ะทางเดินเข้าไป ซึ่งเวลาน้ำขึ้นลงก็จะได้ลอยตัวได้นะครับลอยตัวได้ แล้วก็ข้างหน้าแท่นรอตรงรอยพระพุทธบาทนั่นก็เขาจะทำเป็นแท่นคอนกรีตสำเร็จไว้นิดหนึ่งนะครับ เพื่อตั้งโต๊ะบูชา แต่ถ้าน้ำหลากมากๆ ก็ไม่สามารถมองเห็นรอยพระพุทธบาทได้นะครับ ช่วงนี้หน้าแล้งก็สามารถไปสักการะบูชาขอพรยังรอยพระพุทธบาทเวินป่าได้เลยนะครับ เป็นรอยที่พญาปาตนหนึ่งทูลขอกับพระพุทธองค์เมื่อครั้งพระพุทธองค์เลียบโลก แล้วพญาปาตอนนั้นก็จะมาสำเร็จธรรม ในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร พุทธเจ้านะครับ นี่ก็คือสะพานแห่งที่ 3 ที่เราสามารถมองเห็น และก็เป็นทางขึ้นลงนะ ลงไปยังพระพุทธบาท แล้วก็อันนี้เป็นภาพเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในสกลนคร นครพนม รวมถึงบึงกาฬนะฮะ ที่เชื่อมต่อกัน ถ้าเราวิ่งตามลำน้ำโขงจากหนองคายไปบึงกาฬ ไปนครพนมนะฮะ จนถึงพระธาตุพนมนะ ก่อนจะถึงพระธาตุพนมก็จะต้องผ่านพระธาตุท่าอุเทนนะฮะ อันนี้ก็เป็นพระธาตุท่าอุเทน ซึ่งพ่อแม่ศรีทัศน์นะฮะ ก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ศรีทัศน์สุวรรณมาโจ เป็นผู้สร้างไว้ทั้งหมด 3 พระธาตุนะครับ ที่หลวงปู่ศรีทัศน์สุวรรณมาโจท่านสร้างไว้ ก็จะมีพระพุทธบาทบัวบก พระพุทธบาทโพนฉันนะฮะ แล้วก็พระธาตุท่าอุเทนนะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่อง Rajamahamune ด้วยนะครับ สุดท้ายขอฝากผลิตภัณฑ์สีนาคา แอดแอนอิน สารพันสินค้า ตามเบอร์โทรนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ข้าวจากจังหวัดสุรินทร์ เป็นข้าวที่เราให้แทนคำขอบคุณในเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นบ้านใหม่ เทศกาลปีใหม่ สงกรานต์ งานบวช หรืองานมงคลต่างๆ ติดต่อเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ